ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาเที่ยวที่ประเทศจีนนะก็คือเซินเจิ้นก็คือผมไม่ได้พามาดูงานนะครั้งนี้หลายคนเห็นผมแล้วนึกว่าเดี๋ยวผมจะพามาดูงานแฟร์เกี่ยวกับ three D print อีกหรือเปล่านะครับวันนี้ไม่ใช่นะครับวันนี้คือผมเนี่ยจะไปที่ห้างหนึ่งห้างนะครับผมในเมืองเซินเจิ้นนะครับซึ่งวันนี้นะครับอ่ะบอกเลยแล้วกันก็คือทาง Bambu Lab เนี่ยเขาจะเปิดนะครับเป็น Official Store นะครับอ่าเป็นร้านขาย three D print เนี่ยในเซินเจิ้นนะครับก็คือเป็นร้านแรกเลยของเขานะครับเขาก็เลยถามผมว่าอยากมาไหมนะครับผมก็เลยบอกว่าอ่ะอยากมามาเหมือนกันเพราะอยากรู้ว่าเเขาจะขายอะไรนะครับแล้วก็จะตกแต่งร้านเป็นยังไงนะครับผมก็ตอนนี้ผมเพิ่งถึงเซินเจิ้นนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก็เดี๋ยวจะนั่งนั่งแท็กซี่นะครับไปที่ห้างนะครับซึ่งห้างเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ตรงเซินเจิ้นเบย์นะครับชื่อ The Mixc นะครับก็เดี๋ยวลองตามกันมาดูครับว่าตัว three D printer Store ของ Bambu Lab เองเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมครับ อ่ะครับก็ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับผมกับช็อป Bambu Lab นะครับ น่าจะเป็น Official Store ที่แรกนะครับในประเทศจีนนะก็เดี๋ยวผมพาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับก็สวยทีเดียวเลยนะคือที่ตั้งเขาเนี่ยมันอยู่ในแบบช่วงแบบใจกลางเมืองของตรงเซินเจิ้นเลยนะก็มีแบบเป็นห้างอะครับแล้วก็ลงมาได้ชื่อเอ่อ The Mix นะครับอยู่ตรงเซินเจิ้นเบย์นะครับใครสนใจก็มาได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเที่ยว ดูรอบๆนะครับ ครับก็ เดี๋ยวเราไล่ดูเลยนะครับช็อปเขาใหญ่เหมือนกันนะครับผม ก็เมื่อกี้นี้ผมมีคุยกับทาง partner นะก็คือทีมเซลล์ที่ support ผมอยู่เนี่ยก็คือที่เนี่ยขายด้วยนะก็คือสามารถ walk in มาซื้อเครื่องได้ นะครับแล้วก็สามารถ book demo นะครับผมก็คือ จองได้นะครับอ่าว่าเราจะมาขอเยี่ยมชมแล้วก็ลองเล่นหรือลองอะไรดูได้นะแล้วก็ตัว display นี้เขาทำสวยมากนะเป็นเครื่อง เอ วัน นะก็ปริ้นเลย เดี๋ยวทางสังเกตรางข้างบนเนอะว่ามันไปเชื่อมต่อตรงไหนนะครับผมอันนี้เป็นลูกเล่นเขานะเหมือนกับเอา three D print มาทำนะครับผม อ่าอันนี้ก็จะแบบให้ดูว่า three D print เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง มีบอกราคาด้วยเนอะก็เหมือนรู้สึกว่าจะทำขายด้วยอ่ะ อ่ะอันนี้ก็เป็นสร้อยคอนะครับใครเห็นไอเดียเนี่ยเอาไปลอง adapt ได้นะ แต่ผมบอกเลยว่าแบบเออดูดีมากเลยอ่ะแล้วดูเส้นสวยมากเลย อันนี้คือ Bamboo Mini Market เนอะก็คือเป็น display ที่แบบ เอ่อสำหรับคนที่สนใจอ่ะจากเอาเครื่อง three D print ไปทำของขายเนอะ เนี่ยก็เป็นแบบกำลงกำไรจะจับได้นะครับ ก็เส้นสีสวยดีนะครับผม มีหลายอย่างเลยนะ เออ จริงๆ ใครมีไอเดียนี่แบบมาดู store นี้ก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นของแบบ เออ เหมือนกับเป็น charming อ่ะนะ เป็น charming ก็ทำขายสวยดีครับ หยิบได้นะหยิบได้ โอ้ ดูงอได้นิดนึง แล้วก็มีสองสี สวยเลยครับ สวยเลย อันนี้ก็ทำเป็นเหมือนพวงกุญแจ อ่า นี่น่าจะเป็นที่ตั้งอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ นี่ art toy แนวนี้ก็มีเยอะนะครับ อ่า ส่วนถัดไปก็จะเป็น Maker Supply เนอะก็คือแบบพวกแบบอุปกรณ์ kit เนอะอันเนี้ยเราเห็นกันแล้วแหละที่แบบทำเมาส์แล้วก็ปริ้นเมาส์มา แล้วก็เอาเอ่อพวกส่วนประกอบเนี่ยมาประกอบเป็นเมาส์ เขาก็มีshowcase ให้ดูเนอะว่าของของเขามันทำอะไรได้บ้างนะ อันนี้เป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นของ Bambu Lab เนี่ยผมสังเกตเนอะตรงนี้เขาปริ้นมาเหมือนกันนะ ไอ้ที่วางตัวเนี้ย เนี่ยก็ปริ้นมานะครับปริ้นมาเหมือนกัน ก็คือเหมือนด้านหลังนี้ก็ปริ้นมาเลยนะ เป็น shelf วางของอ่ะ คือเขาจัดร้านสวยมากเลยทำให้แบบเข้ามาแล้วแบบเกิดไอเดียหลาย ๆ อย่าง แล้วก็display สวยนะครับ ตรงนี้เป็นตรงกลางนี่เป็นโต๊ะเหมือนกับ เหมือนกับเอาไว้คุย Apple สไตล์ Apple เลยอะแบบเอาไว้สอนเนี่ยผมว่าน่าจะมีแบบคลาสสอนแบบสอนเด็กสอนอะไรอย่างนี้ด้วย อันนี้เป็น wireless charging เนอะ อันนี้ก็ Maker Supply เหมือนกันนะครับผม อ่า แล้วก็อันนี้เป็นเกี่ยวกับ material texture นะครับ ก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนอะเป็น พี แอล เอ นะเดี๋ยวนี้ พี แอล เอ มันปริ้นง่ายเนอะเขาเลยทำหลายสีเห็นปะก็มีแบบเป็น gradient นะครับผม แล้วก็มีแบบ sparkle นะครับ จริงๆ พวกนี้ของ Polymaker ก็มีนะ ก็คือเอาไปใช้ของ Polymaker ก็ได้นะครับ อ่า อันนี้เป็น Bamboo Lifestyle ทำเป็นพวกเคส เป็นกล่อง นะครับแล้วก็เป็น showcase ให้ดูนะ มีเป็นรองเท้านะครับ คือของนี่เขาให้จับนะ อันนี้เป็นยางนะยินยาง น่าไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นจากตัว เอส ทู ดี มีหมวก มีเพชรจีผสม ที พี ยู ด้วยนะครับ ไม้ปิงปองนะเป็น พี แอล เอ mat เขาทำเป็นแม่เหล็กนะ เออ เป็นแม่เหล็กแปะ showcase สวยๆนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบ เออผมว่าตรงนี้เขาน่าจะแบบคอยเปลี่ยนไปเรื่อยแหละนะครับ ให้ดูเรื่อยๆ Maker World อันนี้ก็คือรู้จักกันอยู่แล้วแหละ ก็คือโมเดลที่โหลดฟรีกันน่ะนะครับ ที่สามารถส่งไปปริ้นที่เครื่องได้เลย อันนี้ก็เป็น showcase ของ Maker World นะอ่ะตัวนี้ผมมีด้วยนะที่ร้านน้องเขาปริ้นมาใช้ได้จริงด้วยนะ น่ารักดีเป็นเครื่องเป่าฟองนะครับผม โอเค อ่า อันนี้ก็เป็นสไตล์ของเล่น คือมันเป็น display ให้ให้ดูเยอะเหมือนกัน ก็เข้ามาแล้วก็เกิดไอเดียเนอะเอออย่างตัวเนี้ยนะครับ เนี่ย ดูน่ารักเลยนะ เออโอ้ยอันนี้ร่วงนะคือวางได้นะ วางได้ ผมไม่รู้หรอกแต่ผมว่าเขาให้เปิดไว้อย่างเงี้ยมันก็น่าจะจับเล่นได้แหละ นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะหมุนได้นะ อ่าอันนี้ล็อกอยู่ พวกนี้หมุนได้หมดเลย คือเดี๋ยวนี้ของเล่นเนี่ยใน Maker World นี่มีเพียบเลย ไม่ต้องไปซื้อกันละ สอนเด็กให้อดทนรอด้วย แล้วประกอบด้วย ได้กิจกรรมไปด้วย อ่า อันนี้ก็เป็นพวกนี้ Hall of Maker แล้วก็ Cyberbrick นะครับผม Cyberbrick เนี่ยเป็น product ตัวใหม่ของตัวเอ่อ Bambu Lab เนอะก็คือเขาจะให้เรา เอ่อเหมือนกับเป็นของเล่น อาร์ ซี อ่ะ แล้วก็มา มาเหมือนกับว่ามาประกอบเป็นพวกแบบรีโมทวิทยุบังคับอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยไอ้พวกนี้คือ Cyberbrick นะ นะครับเนี่ย Cyberbrick หมดเลยนะ ก็คือมันจะมี รีโมทสำหรับบังคับ แล้วก็รถพวกนี้ก็จะวิ่งนะครับ เป็น Cyberbrick เนี่ยเป็นชุด Cyberbrick อันนี้ผมเห็นในงาน Formnext เมื่อปีที่แล้วน่าสนใจมากเลย คือแบบเปิดให้คนมาเล่นกัน ก็ใช้วิทยุบังคับเนี่ย ถ้าสังเกตเนี่ยก็คือเนี่ยเขากำลังบังคับอยู่ ให้ไอตัวรถยกเนี่ยมันแบบ เอ่อไปเก็บของอ่ะนะครับ ก็ ก็ดูเพลินๆสนุกดีเออนะครับ เห็นป่ะตัวกล่องสีเหลืองที่ control อยู่เนี่ยเป็นของ Cyberbrick นะ อ่า
就就那边，他现在。
เดี๋ยวผมขอลองดูหน่อย นะ เนี่ยเดินหน้าถอยหลังได้ไหมครับ แล้วก็น่าจะยกได้ด้วยเห็นป่ะฟืดแต่ยกได้ วางได้ อ่ะโอเคปล่อยให้คนอื่นเขาเล่นบ้างนะครับส่วนพวกอาคารพวกนี้ก็เป็นปริ้นมาเนี่ย ก็สวยเลยนะ สวยเลย เนี่ยสังเกตดูรางนิดนึงนะครับรางข้างบนเนี้ยที่เขาแบบชี้ขึ้นไปข้างบนเนี้ย นะครับไอเนี่ยมันก็มีลูกเล่นเนอะก็คือมันน่าจะเชื่อมต่อกันทั้งรางนั่นแหละต่อไปอาจจะมีแขวนอะไรลงมาด้วย นะครับ เดี๋ยวต้องดูกันว่าเขาน่าจะเป็นแขวนของแล้วมาโชว์เรื่อยๆ อ่า นี่อันนี้เขากำลังเล่นอยู่ มีเครนด้วยเนอะยกของ ก็คือ จริงๆเด็กๆน่าจะสนุกนะใครมาเซินเจิ้นมาก็อย่าลืมมาผมว่าลองดูครับ มาต่อกันอีกห้องนึงดีกว่านะครับ อันนี้เป็นห้องที่เขาจัด display เนอะก็ทำสวยดีนะครับ มีเครื่อง เอช ทู ดี อยู่ด้วยอ่า เอช ทู ดี นะครับ แล้วก็พวกแบบงานปริ้นนะโอ้โหปริ้นแต่ละอย่างโหดๆทั้งนั้นเลย นะครับไอ้รถคันนี้ก็ปริ้นมานะเนี่ย คือใครเป็นสายแบบ <laughs> ชอบแต่งห้องนี่ ก็น่าสนใจนะ นี่ครับ พวกโมเดลสเกลใหญ่ๆเนี่ย พวก three D print นี่ก็ทำได้นะครับ นี่ก็ลงสีละ โอเคนะครับ โอ้ ตัวนี้สวยนะ ตัวนี้ นี่ก็ลงสี คือเหมือนเขาฟรี อ่า อันนี้น่าจะเป็นชุดของตัว laser cutter นะ เฮ้ย ตัวนี้สวยจริง เดี๋ยวผมไปทำมั่งดีกว่า ใครมีเครื่อง เอช ทู ดี ไปตัดไม้เอาครับ เออ สวยนะ เป็นเลเซอร์ผสมกับตัว three D print นะ เออ สวยมากเลย เท่ดีนะครับ เอ วัน นะครับ รุ่นขายดียอดนิยมนะครับ เอ วัน อ่ะ มาต่อกันต่อไป เอ่อ นี่กล่องของขวัญที่เขาก็ three D print มานะเนี่ย นะครับ มีกล่องกล่องจุ่มด้วย อันนี้เป็นห้องที่แบบให้ดูเกี่ยวกับเด็กอะนะครับ ว่ามันทำอะไรได้ มีสวัสดสีนะ เออ สวัสดสีนี่หลายคนถามมาเนอะว่าทำไมเดี๋ยวนี้ทำไมเครื่อง Bambulab ไม่มีแถมมาเลย คือเขาไม่ได้แถมมาตั้งนานแล้วนะครับ ตัวสวัสดสีอะครับ ตั้งแต่เขาปรับราคาลงนะครับ แล้วก็กล่องเครื่องมือเหมือนกันนะ เปลี่ยนจากเป็นกล่องกระดาษกลายเป็นถุงซิปนะครับ อ่า แต่อันเนี้ยรู้สึกว่าจะมีให้หาซื้อกันได้นะ ถ้าใครอยากได้ แต่ทางผมไม่ได้เอาเข้ามานะ อ่า แต่ไปซื้อในเว็บเขาได้นะครับ โอเค อันนี้เป็นห้องเกี่ยวกับเด็กๆนะ
Yeah.
เขาแต่งแต่งห้องให้มันดูแบบให้มันดูแบบเล่นได้อะนะครับ
Uh, little, little kids, you know,
อืม
yeah, beware of that. You, you don't swallow. And another thing that because it's pure, it's not like
โอเค
um.
ก็ shop ก็ใหญ่พอพอประมาณนั้นในวันนี้วันนี้วันแรกนะ ก็คือเขาเปิดวันนี้วันแรก แล้วก็เมื่อกี้นี้เห็นแบบพวกแบบสิงโตมาให้พรกันคือวันนี้พรุ่งนี้มันจะเป็นวันหยุดของจีนแล้วไงนะครับ มันเหมือนวันขึ้นปีใหม่เขาอะวันไหว้พระจันทร์เขาอะมันก็เลยแบบเสียงดังคนเยอะ แล้วก็มีแบบงานเทศกาลนะครับเออใครสนใจมาได้นะ ที่เซินเจิ้นนะครับ เป็น Official Store แห่งแรกของตัว Bambu Lab นะครับ แบรนด์อื่นเนี่ยผมยังไม่รู้ว่ามีทำหรือเปล่า แต่เหมือนเคยได้ยินว่ามีเหมือนกัน แต่ไม่ได้แบบ ไม่น่าจะสวยขนาดเนี้ย คือแบบไม่ดูเป็น Official ขนาดเนี้ย คืออันนี้มันดูแบบ Official มากเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็ใครอยู่เซินเจิ้นอยากมาลองดูก็มาได้นะครับ ที่ผมถามเนี่ยคือเขาขายพวก filament ด้วยนะ แล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ คือเขาบอกผมมาอย่างนี้นะ คือตัวทีมงานเขาบอกผมมาว่ามีขายเส้น ขายพวกแบบชุด kit อะไรพวกนี้ Cyberbrick อะไรพวกนี้มีขายนะครับ อ่า ก็ใครสนใจอยู่เซินเจิ้นก็ลองมาดูกันนะครับ ใครเอ่อชอบ three D print แล้วอยากติดตามข่าวพวกนี้ก็ติดตามเพจสยามเรียนรับได้นะครับผมก็คอยตามไว้เราจะอัปเดตอะไรแบบเนี้ยนะครับผมพาไปเที่ยวงานไปดูงานว่า three D print เนี่ยมันไปถึงไหนแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ
个人感受。那我们这个面线其实最大的亮点就有两个，第一个就在咱们肉里面的一个。